อ่ะตัดกลับมาที่เรื่องคดีแตงโม
คดีแตงโมนะคะกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าอีกครั้งค่ะ
เชื่อว่า เชื่อว่าเช้าวันนี้คดีแตงโมยึดครองพื้นที่สื่อ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก่อนจะไปกันที่อัจฉริยะ
ค่ะ
ออกมาแฉ
โอ้โหเมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงเลย
แรง นายพลวแหวนสมคบคิดกับหมอนิติเวชสร้างหลักฐานเท็จเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่สิ เมื่อวานตำรวจก็ต้องออกมาแถลงเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นกลายเป็นประเด็น
แต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นมากันที่เรื่องนี้ก่อน
อืม อ่า มีข้อมูล
ยังจำได้ไหมครับ ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ค่ะ
ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ให้ตรวจสอบตำรวจสักนิดหนึ่ง
อืม
คดีแตงโมมันมีพิรุธมันมีปัญหามาตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
แก๊งสปีดโบ๊ทมีห้าคนใช่ไหมครับ
มีห้าคนค่ะที่อยู่บนเรือ ถ้ารวมคุณแตงโมด้วยก็เป็นหก แต่ว่าบนเรือที่ยังมีชีวิตอยู่ห้าค่ะ
แก๊งสปีดโบ๊ทบนเรือมีอยู่ห้าคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันแรกนะ วันแรกนะมันต้องจับตรวจเลือดตรวจฉี่มันทั้งห้าคน
ตรวจทุกอย่างเลยนะคะ อย่างน้อยหรือเช้าวันรุ่งขึ้นเพราะเหตุมันเกิดตอนดึกใช่ไหมยี่สิบสี่ใช่ไหมอย่างน้อยยี่สิบห้าตอนเช้าก็ต้องเอาตัวมาตรวจสอบแล้วไม่ใช่ปล่อยข้ามวันค่ะ
มันต้องตรวจเพื่อหาแอลกอฮอล์และเพื่อหาสารเสพติด
อืม ก็หาทุกอย่างแหละที่มีโอกาสน่าจะเป็นได้ทั้งหมดนะคะ
ปรากฏว่าปรากฏว่า
ค่ะ
ตรวจแค่สาม
ตรวจแค่สามแล้วไม่ได้ตรวจวันที่ยี่สิบห้าวันถัดมาด้วยนะคะ ไปตรวจวันที่ยี่สิบหกค่ะ
คำถามก็คือทำไมตรวจช้า
ค่ะ
คำถามต่อมาก็คือทำไมตรวจแค่สามอีกสองเว้นไว้ทำไม
ทำไมไม่ตรวจให้ครบ อืม เออ ได้สิทธิ์อะไรในการยกเว้นไม่ต้องตรวจคะ อืม
นี่ก็คือประเด็นที่ทนายรณรงค์ก็ร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบตำรวจ
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เมื่อรับเรื่องก็ก็ action ต่อ
ใช่แล้วต้องเดินหน้าในการ action
เมื่อวานก็ถึงรอบของการ
อืม
รายงานผลต่อสังคม
ค่ะ
โจทย์ที่รับจากทนายรณรงค์ไปถึงไหน พันตำรวจโท กีลบใช่ไหมครับ
อืม
พันตำรวจโทกีลบใช่ไหมครับ
เออ กิตธีรานนท์เลขา
กิตธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ออกมารายงานสังคม
ค่ะ
โจทย์ที่รับจากทนายรณรงค์
ตามที่ทนายรณรงค์อืม ใช่แล้ว
วันนี้มีคำตอบในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ต่อไปนี้คือบทสรุป ต่อไปนี้คือบทสรุปต่อไปนี้คือบทสรุปนะ
ค่ะ
พันตำรวจโทกีรบเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรายงานว่าสรุปว่า
ค่ะ
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ตำรวจเมืองนนท์
อืม
ประสานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ค่ะ
เก็บตัวอย่างเลือด จากแก๊งสปีดโบ๊ทสามคน
สามรายค่ะ สามรายในห้าราย อืม
ก็มีคำถามนะทำไมไม่เก็บทั้งห้าไม่เป็นไร
อืม อ่า
ต่อไปนี้ก็คือรายงานที่ตำรวจสรุปแล้วก็รายงานไปที่ผู้ตรวจการผู้ตรวจการเมื่อวานก็ถึงรอบในการหยิบฉวยมารายงานให้สังคมรับทราบ
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นมันไปถึงไหน
ใช่ค่ะ ข้อมูลมาอัปเดตกัน
ตำรวจรายงานว่า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ตำรวจได้ประสานกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเจาะเลือดสามคนบนเรือสปีดโบ๊ทไปตรวจ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ส่งตรวจทันทีนะ
ค่ะ
ทิ้งช่วงกระทั่งถึงเก้ามีนา
จากยี่สิบหกกุมภานะ ช่วงเที่ยง
จึงส่งตัวอย่างเลือดดังกล่าวไปที่สถาบันนิติเวช
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบหาแอลกอฮอล์หาสารเสพติด ผลตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือดด้วยวิธี
แก๊สโครเมโทกราฟีค่ะ
ตรวจไม่พบ
ไม่พบแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่ผลการตรวจสารเสพติดพยานบุคคลหนึ่งราย หนึ่งในสามราย ตรวจพบสามกลุ่มที่ชื่อว่าโซไดอาซิปินนะคะ เป็นชนิดที่เรียกว่าอัลฟาโซแรมนั่นเองนะคะ หรืออัลปาโซแรมค่ะ
ถ้าพูดถึงสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินคนไม่รู้จักไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยในยุทธจักรกลางคืนเขาเรียกมันว่าอัลพราโซแลมรู้กันเลยไอ้ยาตัวเนี้ยในในยุทธจักรเขาเรียกว่ายาเสียตัว
อืม อืม ค่ะ อ่ะถ้าพูดภาษาง่ายๆว่ายาเสียตัวเนี่ยหลายคนจะรู้จักแต่พอบอกเป็นศัพท์เทคนิคหลายคนจะงงแต่พอบอกยาเสียตัวปุ๊บทุกคนอาจจะเก็ตเลย
ในยุทธจักรเนี่ยมันมีทั้งเสียสาวกับเสียตัวนะ
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบว่าเขาแยกแยะกันอย่างไรเอาเป็นว่าเสียตัวก็คือเสียตัวถ้าเสียตัวในสุดมันก็เสียสาวนั่นแหละ
ไม่เหมือนกันเนาะอืม อืม นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าอัลปาโซแรมนะคะยาเสียตัว
คำถามก็คือคำถามก็คือสามในห้า
อืม
ที่เก็บตัวอย่างเลือดไปตรวจนั้นประกอบด้วยใคร
อืม
และหนึ่งในสามผลการตรวจเลือด พบยาเสียตัวคนคนนั้นคือใคร
ค่ะ สามคนในห้าคนนะ
ไม่มีคำตอบ
อืม
ไม่มีความชัดเจนจากตำรวจ
ใครบ้าง
ไม่มีความชัดเจนจากจากตำรวจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเอาแค่แค่นี้ก็แล้วกันสรุปนะ
ค่ะ นั่นคือข้อมูล
อย่างน้อยเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนบนเรือสปีดโบ๊ทค่ำคืนนั้นตรวจเลือดเจอยาเสียตัว
ยาอัลปาโซแรมนะคะ หรือเขาจะใช้ทางการแพทย์อะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่เจอยาตัวนี้นะคะหนึ่งในสามรายที่มีการตรวจ
อ่ะว่ากันไป
และอีกสองทำไมไม่ตรวจก็ยังเป็นคำถามที่มีการถามอยู่โดยเฉพาะวันที่
ก็ยังไม่จบเลยนะ
ยี่สิบหกนะ
จนป่านนี้แล้วจนป่านนี้แล้ว
อืม
เรียนด้วยความเคารพนะแอลกอฮอล์ถ้าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันตรวจยากแล้วล่ะ
มันหายไปหมดละ
แต่สารเสพติด
สามเดือน
สามเดือนยังตรวจพบ
เส้นผมก็ตรวจได้
เกินสามเดือน ก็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 ช้าไปแล้ว
แล้วถ้าโกนผมไปแล้วตรวจได้ไหมอะผมมันหายไปแล้วอะ
ตรวจเลือดสิ
อ๋อก็ตรวจเลือดแทนอืม
โอเค นะครับนะครับนั่นก็ว่ากันไป
ค่ะ
มันจะมีนัยยะอะไรอย่างไรแล้วก็หยิบฉวยมารายงานให้ทราบเป็นพื้นฐานก่อนก็แล้วกัน